สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ไม่ได้มาเล่นๆ รัศมีแขทำคะแนนให้ทีมรัวๆ หลังลงแข่งวอลเลย์บอลจริงจัง ไม่ได้มาเล่นๆ นักแสดงชื่อดัง รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ทำคะแนนให้ทีมรัวๆ หลังลงแข่งขันวอลเลย์บอลชายแบบจริงจัง หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นักแสดงชื่อดังรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทยเกือบทุกแมตช์ที่มีการแข่งขันโดยเจ้าตัวบอกเหตุผลที่ลงทุน ลงแรง บินตามไปเชียร์ไกลถึงต่างแดนว่าเพราะส่วนหนึ่งเป็นคนชื่นชอบในกีฬาประเภทวอลเลย์บอลอยู่แล้ว จนกระทั่งในที่สุดเมื่อไม่นานมานี้รัศมีแขก็ได้สานฝันของตัวเองตั้งแต่วัยเยาว์ด้วยการเซ็นสัญญาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลลีกไทย อาชีพกับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเซฟสปอร์ตคลับ หลังจากนั้นรัศมีแขก็ได้เปลี่ยนจากลงรูปแฟชั่นเก๋ๆของตัวเองเป็นการลงคลิปการฝึกซ้อมวอลเลย์บอลดูแล้วจริงจังและตั้งใจแบบสุดๆ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่การสร้างภาพเท่านั้น เพราะขนาดกัปตันทีมชาติไทยยังออกปากชมเลยว่ารัศมีแขเป็นคนเก่งมาก โดยกัปตันจูน อมรเทพ คนหาร หัวเสาซ้ายพิฆาต ดีกรีทีมชาติไทยจากพิษณุโลก วี ซี แม้ว่าเจ้าตัวจะเพิ่งพาทีมพ่ายแพ้ให้กับไดมอนด์ฟู้ดไฟเซฟแอร์ฟอร์ดต้นสังกัดของแข มาแบบสุดมันมาก็ตาม แต่ก็ออกตัวชมนักแสดงมากความสามารถคนนี้ไม่ขาดปากว่าเป็นคนที่น่ารักทั้งในและนอกสนามจริงๆ ส่วนตัวแล้วเคยเจอพี่แขมาก่อน เพราะเขาต้องมาเชียร์พวกเราและน้องๆทีมหญิงตลอด แถมยังชอบมีขนมติดไม้ติดมือ มาเป็นกำลังใจทุกครั้ง เจอกันทุกครั้งก็จะกอดกันให้กำลังใจกันตลอด ส่วนวันนี้ที่ต้องมาแข่งกันในสนามก็ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันของวงการวอลเลย์บอลไทยเลยครับ แต่พี่เรื่องจะเมาส์นิดนึงนะครับ อยากจะบอกว่าเวลาที่พี่แขแกตีวอลเลย์บอลเนี่ยเสียงดังมาก ดังจนเรานี่ตกใจเลยครับ กัปตันจูนกล่าวด้วยรอยยิ้ม และล่าสุดรัศมีแขก็นำคลิปวินาทีที่ตัวเองทำคะแนนให้กับทีมจนกลายเป็นผู้ชนะ โดยคะแนนดังกล่าวเจ้าตัวเป็นคนเสิร์ฟเอง จากนั้นก็วิ่งมาตบลงพื้นฝั่งตรงข้ามไปอย่างเฉียบคม ทำเอาเพื่อนร่วมทีมวิ่งกรูกันเข้ามากอดรัศมีแขด้วยความดีใจกันอย่างยกใหญ่ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ปลื้มไม่เบา เพราะตะโกนออกมาด้วยความดีใจแบบลืมความสาวไปเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ